ครับ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้ก็มีสินค้าจาก ยู เอส เอ นะครับ เป็นอันนี้น่าจะเป็นกลิ่นหมูป่านะครับ เป็นรอบแรกนะครับ รอบสองยังไม่ครบนะครับ อันนี้รับสั่งนะครับ สำหรับคนที่โอนเงินแล้วเท่านั้นนะครับ จะสั่งให้เฉพาะท่านที่โอนเงินแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สั่งมาขายนะครับ ต้นทุนมันสูงนะครับ แล้วก็กำไรมันน้อยก็ไม่กล้า ไม่กล้าขึ้นราคานะครับ กลัวมันจะแพงมากเกินไปครับ ก็เลยเป็น เอาเป็นว่ารับสั่งให้นะครับ แต่ว่าต้องโอนเงินก่อนนะครับ นี่ก็มาแล้วครับ ตามจำนวน จำนวน จำนวนลูกค้าที่โอนเงินไว้นะครับ สิบขวดนะครับ กลิ่นหมูป่าสิบ สิบท่านนะครับ แล้วก็ มีกลิ่น กลิ่นเก้ง กลิ่นเก้ง อ่านี่ก็ อาจจะโดนกระแทกครับ หลุดมาจากแพ็กเกจหรือยังไง หล่นอีกแล้ว อ่ามี กลิ่นเก้งมาอย่างนี้นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าโดนแพ็กเกจ ไม่หายไปไหนนะครับ อ่านี่กลิ่นหมูป่านะครับ มีลูกค้าสั่งกลิ่นเก้งหนึ่งคนนะครับ กับกลิ่นหมูป่านะครับ อันนี้ราคามันต้นทุนมันสูงครับ ก็เลยไม่ค่อยได้สั่งมาขายแล้วนะครับ จะสั่งเฉพาะ ลูกค้าที่โอนเงินมานะครับ จะสั่งให้เฉพาะลูกค้าที่โอนเงินมาให้นะครับ เราถึงจะสั่งให้นะครับ ลูกค้าประเทศลาวก็สั่งได้ส่งได้นะครับ แต่ว่าจะกล้าโอนให้หรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะครับ ถ้าไม่กล้าก็ไม่ต้องสั่งนะครับ ต้องโอนก่อนนะครับ ประเทศลาวไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้เราก็ไม่รับเก็บเงินปลายทางด้วยเรารับสั่งให้นะครับ เพราะว่ากำไรมันน้อยนะครับ ต้นทุนมันสูงนะครับ ค่าส่งก็ตก ก็แพงอยู่นะครับ ถ้าไม่รวบรวมมานี่ค่าส่งเยอะมากนะครับ มีลูกค้าต้องการใช้ด่วนนะครับ สั่งมาสองขวดเจอค่าส่งไป ขวดละเกือบห้าร้อยบาทนะครับ เฉพาะค่าส่งนะครับ ก็เลยใช้วิธีเพราะว่า รับสั่งให้ครับ แล้วเราจะได้หารเฉลี่ยค่าส่งกันนะครับ อ่ามันจะได้ไม่สูงมากครับ ราคามันจะได้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เคยสั่งมาขายก็ต้องสั่งเยอะมากนะครับ มันถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับ ถึงจะเฉลี่ยค่าส่งไปแต่ละขวดนะครับ มันจะได้ราคามันจะได้ไม่แพงเกินไปนะครับ อ่า สำหรับท่านใด อยากได้อยากเอาไปใช้กลิ่นหมูป่าใช้ดีนะครับ เข้าดีมากเลย เข้าเข้าดีนะครับ มันใช้นิดเดียวนะครับ ใช้ไม่เยอะขวดหนึ่งก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับ เอาไว้ต่อหมูป่าตัวผู้นะครับ อ่ามันได้กลิ่นแล้วมันก็ เหมือนเราเหมือนเราได้กลิ่น สาวๆครับ อ่า ก็อยากสาะแสวงหาว่าสาวสวยคนนั้นอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย อ่า ประมาณนั้น อ่า ใช้ใช้ได้หลายครั้งนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ กลิ่นมันจะลอยลอยไปตามลมนะครับ หมูป่าจมูกมันดีอยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้กลิ่นเก้งเนี่ยนี่ ดมสาวๆนะครับ กลิ่นสาว กลิ่นเก้งตัวเมียนะครับ ดม ดมแล้วมันก็เรียกว่านะครับ มันก็ได้กลิ่นสาวเงี้ย แล้วก็อยากไป อยากไปหาสาวคนนั้น อยากไปเห็นสาวคนนั้นว่าสวยแค่ไหนอะไรเงี้ย อ่า ประมาณนั้น ท่านใดรอบสองยังมีนะครับ ทักไลน์มานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไอ้ตรงคำอธิบายนะครับ ลองไปคลิกดูนะครับ อ่ารอบสองก็เหลืออีกประมาณหกขวดนะครับ จะเต็มนะครับ จะได้สั่งให้นะครับ ทำความเข้าใจก่อนนะต้องโอนเงินก่อนนะครับ โอนเงินก่อนนะขวดละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมค่าส่งจากอเมริกาแล้วก็ค่าส่งในไทยแล้วนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทถึงบ้านท่านนะครับ แต่ถ้าต้องรอให้ถึงสิบขวดถึงสิบสองขวดนะครับสิบขวดก็สั่งให้แล้วนะครับ ไม่รอถึงสิบสองนะครับ อ่าสิบขวดก็เปิดออเดอร์ให้แล้วนะครับ อย่างอย่างรอบนี้ก็สิบขวดนะครับ เกรงใจลูกค้าท่านแรกๆครับที่โอนเงินมาแล้วนะครับ เราไม่อยากให้รอนานนะครับ เพราะว่ากว่าจะเดินทางมาจากจากอเมริกามาไทยก็ อีกหลายวันนะครับ เราช้าไม่ได้นะครับ ท่านแรกๆที่โอนเงินมาเขาจะรอนานนะครับ อ่าวันนี้ก็วันที่ สิบเก้าเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ของเพิ่งมาเมื่อเช้านะครับ อ่า ก็นี่เป็นรอบแรกนะครับ รอบแรกรอบสองยังเปิดรับอยู่นะครับ ลูกค้าเราสั่งได้นะครับ ส่งได้นะครับ ส่งบ่อยนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ท่านจะกล้าโอนให้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้าไม่กล้าก็ผ่านไปนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณนะครับ อยากได้อะไรก็ทักทายกันมานะครับ กล้องติดปืนกล้อง ประเภทต่างๆ กล้องกลางคืนเนี่ยสั่งได้นะครับของ ยู เอส เอ นะครับ ราคาสูงหน่อยนะครับ มันมันมันค่อนข้างจะส่งมาลำบากนะครับ พวกนี้เราต้องรับประกันคืนเงินให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ของนะครับ อ่ามันจะต้อง อ่าต้องก็ลองเดี๋ยวประเมินราคาให้อยากได้รุ่นไหนอ่ะถ้าไหวก็ตัดสินใจซื้อถ้าไม่ไหวก็ผ่านไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ